สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กลุ่มวิจัยกลศาสตร์ประยุกต์และการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ สำหรับกลุ่มวิจัยของเราจะ มุ่งเน้นงานวิจัยทางด้านการศึกษาพฤติกรรมของวัสดุ แล้วก็ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่ง ก็จะเป็นโครงสร้างหรือว่าเป็นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องจักรกลที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ ตัวอย่างที่เราได้ทำไปก็จะมีงานออกแบบ พัดลมที่ใช้ในตัว Air Cooling Tower นะครับที่ใช้ในงานปิโตรเคมีนะครับ ของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง กลุ่มวิจัยนะครับของเรากับ ทางบริษัท CHPP ในเครือของบริษัท GPSC นะครับซึ่งใน Generation 1เนี่ยเราได้นำเอาระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไป วางไว้ที่ทะเลนะครับที่อยู่ชายฝั่งของบริษัท PTTGC Tank ซึ่งจะเป็น ครั้งแรกในประเทศไทยที่เราได้นำเอาตัวโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนี่ไปลอยในทะเลนะครับ ส่วน Generation 2 นั้นนะครับจะถูกปรับปรุงโดยอาศัยความผิดพลาดของ Generation 1 แล้วจะถูกนำไปใช้ ในอ่างเก็บน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ในหน่วยงานต่างๆที่ต้องการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์ลอยน้ำในกลุ่มวิจัยของเรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญค่อนข้างหลากหลายด้านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับที่จะ ร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆที่จะให้เรา เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานของท่านนะครับหรือว่าจะให้เราช่วยในการแก้ปัญหาทางด้านวิศวกรรมซึ่ง อาจจะเกิดขึ้นในหน่วยงานของท่านแล้วก็ ต้องการนะผู้เชี่ยวชาญเข้าไปแก้ปัญหายินดีร่วมงานด้วยครับสวัสดีครับ